วัดสระสี่มุมชุมชนของไทยทรงดำ วัฒนธรรมดำรงคงร่วมสมัย
โรงเรียนวัดสระสี่มุม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บริการของตำบลสระพัฒนา อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐม เขต 1 เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียน 517 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 29 คน ภายใต้การบริหารงานของ นายอธิการ สักคุณา ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายสุริยวุฒิ ชินวงศ์เกต รองผู้อำนวยการสถานศึกษา และแบ่งการบริหารงานตามโครงสร้างของสถานศึกษาเป็น 5 กลุ่มงานประกอบด้วย กลุ่มงานบริหารวิชาการ โดยนางปานทิพย์ ดอนขันไพร กลุ่มงานบริหารบุคคล โดยนางปารุดาขำดี กลุ่มงานบริหารงบประมาณ โดยนางนันทพรทองเครือเกษตร กลุ่มงานบริหารทั่วไป โดยนางสุกัญญาเวชรัตน์ และกลุ่มงานสัมพันธ์ชุมชน โดยนางกิติกาโชควัฒนชัย โรงเรียนวัดสระสี่มุม มีวิสัยทัศน์ มุ่งเน้นในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต 1 สู่โรงเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาคุณภาพ และนักเรียนคุณภาพ โดยมีอัตลักษณ์ของโรงเรียน เป็นตัวขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยดำ กิจกรรมดี มีความพร้อมในการดำเนินชีวิต จนเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน จึงมีรายการหม้อข้าวหม้อแกง ช่องไทย PBS มาถ่ายทำวิถีชุมชนไทยดำ เพื่อร่วมอนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการใช้ชีวิต ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ให้กับผู้เรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จในหลายกิจกรรม อาทิเช่น ปีการศึกษา 2556 รางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษา รอบที่ 1 ปีการศึกษา 2562 รางวัลโรงเรียนพระราชทานก่อนประถมศึกษา รอบที่ 2 ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนผ่านการประเมินมาตรฐานการศึกษา สมศ.รอบที่ 4 ปีงบประมาณ 2563 โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ระดับ A จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 ปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 4 ดาว ปีการศึกษา 2564 รางวัลครูขวัญศิษย์จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ของครูปานทิพย์ดอนขันไพร และรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่ 4 จากรางวัลต่างๆที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนที่ผ่านมาแล้ว ผู้บริหารสถานศึกษายังให้ความสำคัญในการพัฒนาความพร้อมด้านกายภาพสำหรับการเรียนแบบออนไซต์ โดยการปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบริเวณโรงเรียนและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ แต่สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาทำให้ไม่สามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ โรงเรียนวัดสระสี่มุมจึงจัดการอบรมพัฒนาความรู้ให้แก่ครูผู้สอนในการจัดการเรียนรู้ทางไกลแบบออนไลน์ผ่าน Google Meet เพื่อให้ครูผู้สอนนำไปจัดการเรียนรู้สู่ผู้เรียน โดยยึดรูปแบบ 3 ออน คือ ออนไลน์ On Hand และ On Demand เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เข้าถึงการเรียนรู้ได้มากที่สุด และมีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ โดยมีการรายงานการเรียนออนไลน์ประจำสัปดาห์ และครูได้รับการนิเทศจากผู้บริหารสถานศึกษาตามกำหนดการนิเทศของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร
พอใจพอใช้ถือคุณความดี แบ่งภูมิปัญญาถิ่นนี้นำสู่สากล เราลูกวสมสืบสานงานต่อจากบรรพชน เราเรียนฝึกฝน